เชียวเชียวเชียว เชียวไม่เชียว
นี่ครับสามลำพร้อมกันเลย อันนี้อะไรพี่บอลเบเยอร์เหรอ
เบเยอร์หมดเลยครับ
เบเยอร์
มีเลเยอร์ เลเซอร์แล้วก็ เบเยอร์ยักษ์แล้วก็เบเยอร์เอท มาใกล้ๆกันหน่อย
สนุกสนานครับสนุกสนานนักบิน หนึ่งลำลงเรียบร้อยอันนี้ลำที่สองมาแล้วครับ
ถึงกันแล้วนะครับผมสามโคกครับวันนี้เราซัดกันเต็มเหนียว2ที่เลยนะครับ เช้าอบจอะไรอะไรอะไรคุณไม่ต้องพูดเลยคุณไม่ต้องพูดห้ามขายห้ามเผา <laughs> นี่ครับผม สามโคกนะครับมาถึงแล้วครับผม ลมเย็นๆเพลงก็มีนะครับ นี่นะครับแผนกเปิดดนตรี <laughs> นี่นะครับผม นี่ อะไร <laughs> นี่ครับ บีเวอร์ครับรอ first flight เฮ้ ลำของพี่กุ้งนะครับเดี๋ยวมีคอสการ์ดอีกลำหนึ่งนะครับ นี่นะครับระบบ float ระบบ float ลิงก์คู่นะครับหางเสือ นี่ครับเรามาเริ่มภารกิจกู้ชีพนะครับลำพี่กุ้งนะครับผม ที่นั่นกำลังต่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปเขี่ยกัน นี่ครับผมก็เริ่มกันแล้วนะครับ โอ้โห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  โวยวายโวยวายครับลำนี้ <coughs> น่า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 โวยวายโวยวาย โวยวายนี่นี่นี่ <laughs> ซีไฟเตอร์ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหโวยวายโวยวายโวยวาย เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล ลำพี่วัดนะครับลำนี้ของพี่กุ้งซีไฟเตอร์บินไปแล้ว มา ช็อตเดิมพี่วัดเข้ามาพุ่งเข้ามาหาตัวแล้วงัดขึ้น เห็นนะครับ นี่ โวยวายโวยวายมาแล้วครับมาแล้วสแวดมาแล้วแวด ฟิว ว้าวเฮ้ย ไอ้โวยวาย ได้พี่แต่ว่าไม่รู้อยู่ในเลนว่ามันไว
อ๋อ
ตามไม่รู้ทันหรือเปล่า
เอ้าไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรตรงนี้
เฮ้ยมันโดนอะไรวะ
หัว ไปปีกนิดหน่อยนี่ตรงนี้
อ๋อมาเจาะ
นี่มีแผลนิดหน่อยครับแต่ปีกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อ๋อมาเจาะมู
ใช่เอ้าจริงๆติดเทปใยก็บินได้แล้วเนี่ย
บินได้
ใช่ โวยวายรอดตายครับโวยวายรอดตาย <laughs> ลำวิวัฒน์
No
โนเลยนะพี่
เห็นบินก็ดีใจแล้วใช่ไหม
เออ
จะไป
มันใหญ่มันเหมาะสำหรับเขื่อน เอาละครับปล่อยปลาแล้วครับ
โอ้สีก็สวยไป เหลือง ขึ้นดีกว่าโค้ดอีกไหม ประสบความสำเร็จ
โอเคครับ Mayday Mayday ครับผมนี่ครับ ลำของพี่คิมินะครับ 3D นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฮอปถาวรนะครับผม คาอยู่บนเสาไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ <laughs> ขาล้อมันเกี่ยวเฉยๆพี่ เดี๋ยว Mayday Mayday ครับซิ่งจัดไปหน่อยครับล้อหลุดเลย ของพี่วัดสายแรง <laughs> นี่ครับรถอยู่นู่นครับล้ออยู่นี่ครับ <laughs> กิ้งดุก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 มาเลยเมื่อกี้โอ้พี่วัดแล้วน็อตนะพี่ น็อตนะสีอะไรพี่วัด เดี๋ยวเดินดูน็อต โอ้แว้นกันใหญ่แว้นใหญ่สายฝุ่น เจอไหมพี่ แค่นั้นเหรอพี่วัด โอเคเจอน็อตเรียบร้อยครับเราแค่ไปใส่น็อตต่อจบ
ใส่น็อตต่อเล่นต่อ
ของมันแรง
ของมันแรง
<laughs> ไม่มันกระเทือนตอนกิ้งรอบแรกว่ะ
ใช่กิ้งด้วยแล้วชนท้าย
นะ ตรงนั้นมันมีหลุมนะครับตรงนั้นมันมีหลุมอยู่ นี่ครับนี่ครับ นี่ XL สวยๆครับเดี๋ยวเฟิร์สของตั้มนะครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูฝุ่นดูฝุ่นโอ้โห โอ้เสียงสะท้านมากเลยพี่ศักดิ์ โอ้ โอ้โห คันใหญ่มากนะครับคันใหญ่มาก นี่ ลำของน้องอิดนะครับ อันนี้พี่ลอตเต้นะครับผมเดี๋ยวนี้พี่ลอตเต้มาโชว์ฮอครับได้ชวนอ้นไหมครับ อ๋อ ว่าแล้ว เอ้ครับผม เอ XL นะครับ XL แคลกยักษ์ครับผมนี่นะครับ first โดยน้องอิดครับลำของตั้มนะครับผม โอ้โห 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 โอ้โหอาการเร็วมาก <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ ดูมือดูนิ้วนะฮะดูนิ้ว กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่ นิ้วไม่นิ่งเลยฮะเพราะว่าต้องกันตลอด <laughs> ว้า นี่ first นะนี่ first นะฮะ นี่นะครับวันนี้โปรลอตเต้มาบิน โชว์ให้พวกเราดูนะครับนี่ 3D นะครับผม นี่ ดู บินมันมากครับ นี่ โปรลอตเต้มานะครับผมเนี่ยพี่ศักดิ์ชวนมาเที่ยวนะครับขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมสนามเราครับผม อ๋อโอ้โห นี่ อือหืออือหือ <laughs> เป็นผมน่าจะไปตั้งแต่ม้วนรอบแรกอะหางอะ <laughs> โอ้โหโอ้โห นี่ อือหือโหกล้องตามไม่ทันเลย นี่
นี่ไง
อ๋อเครื่องบินติดยานี่กาวเกอเต็มเลย ตะกงตะกั่ว
ไม่มีลำไหนได้บินใหม่ๆหรอกต้องมีกาวติดเลย
<laughs>
เนี่ยเป๊ะเลยเห็นไหม
อันแน่อันแน่
เป๊ะเลยจริงๆ
วันนี้บินต่ำๆนะฮะ อะไร
ส่งให้ไปแล้ว
แค่นี้ก็หนุกแล้ว อันนี้ม้วนไปเลยฮะหางไม่หักแล้ว
ไม่หักแล้ว
ไม้บานซ่า6 มิล หักก็สุดยอดแล้วฮะ นี่นะครับผม ซูนะครับซุกฮอยซุกฮอย ท่อขยับได้นะครับอันนี้ โอ้โห นี่ นี่
ให้พี่บินนิ่งๆเลย
ทุกวันในพวกนี้แรงบันดาลใจทั้งนั้นนั่นแหละโอ้ย่าย่าย่า
ตามว่านิ่งๆนะขนาดไอ้พวกนี้ยังเอาไม่ยอดเอาไม่รอดเลย
เอาที่มายอดก็พอแล้วจะเอาอีกเหรอ เอาไอ้นี่มายอดก็พอแล้วจะเอาลูกมายอด
โอ้โหช็อตนี้สุดยอดจริงครับ
แค่นี้เมื่อกี้แค่นี้
ใช่ใช่ใช่ คือโกงเลย
เมื่อกี้ห่างจากพื้นนิดเดียวครับ
ใจสิ
ไม่เอา เอามือถือซูมได้
โอ้โห โอ้โห
ใช่
โอ้โห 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 โอ้โห
ไอ้ยะอ้าว โอ้โห ดูครับดูครับ
ดูมันตั้งไม่ได้เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหขนาดบินรอบวงกลมแม่งมีตัวอีกต่างหากว่าตาย
ดูดิ
แล้ว
นี่ครับนี่ครับนี่ XL XL ครับนี่ดูพาน้องเดินเล่นดูดู ดู <laughs> อ้าวเดินไปฮอปไปครับ <laughs> โอ้คนนี้บินสนุกแต่คนนี้ยิ้มแป้นเลยเอ้ยเจ้าของยิ้มแป้นเลย ผ่านก็ผ่าน <laughs> นี่นะครับผม หงายท้องเลี้ยวแล้วครับสเต็ปต่อไปแล้วนะครับผม นั่นแหละครับ เลี้ยวมาสวย นี่ เริ่มหนุกเริ่มหนุกเริ่มหนุกดูหน้าเขาก่อน <laughs> นี่อย่างงั้นโอเค งดงามงดงามโอเคนี่ครับผม เจ้าของฮอปแล้วครับนี่งดงามงดงาม นี่นะครับ เจ้าของฮอปแล้วอายา นิ่งมากครับ อ๋อ โหนิ่งกริบยิ่งลมไม่มียิ่งนิ่มเลย ฟิว อันนี้ อาชา
สามหงายท้องอีก3 อาทิตย์ เดี๋ยวอาทิตย์ที่4จะเอ็ดให้ดู
นี่ <laughs> มาครับเครื่องบินทิปไอพี่วัดมีไม่ใช่เหรอ ฮัมเมอร์อ่ะพี่วัดมีป่ะ อ๋อไม่ได้เอามา มาครับมา drift แข่งกันครับ
โคตรมันเลย
3D drift 3D drift อันนี้ก็เรียก 3D ทางเรียบ รู้หางยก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  ห้ามขึ้นฟ้านะฮะ <laughs> กระโดดเอาอย่างเดียว ดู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 
เอาไปพัดรุนเลย โอ้เสียดายเว้ยโคตรนิ่มเลยอ่ะ
โอ้โห อ้าวนั่นไงผมบอกแล้วระวังหลุมกลาง
เอาเฮ้ย ไม้ไผ่ไง
ยังไม่เป็นไร
โอ้มันนิ่มเลยนะล้อมันโอ้โห
ดูผมยังมีโชคเลย
กันที่ว่าโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้ยแจ๋ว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 โอ้ย โอ้โชกโชกโชกหน้าโชกหน้าโชกหน้าโอ้ย
แหมเข้าใจหาเล่นนะ
เฮ้ยมันสนุกจริงนะเนี่ย
ผมว่าเวลาเนี่ย เร็วด้วยนะพี่ไม่ใช่ไม่เร็วแล้วเนี่ย
คือมันจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้นไง
ใช่ดูดิกระดุ้งกระดุ้งกระดุ้งมีโชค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 
พูดถึงพี่วัดแกก็เกรงใจนั่นน่ะ
นี่ครับนี่ครับ
นั่น
ดูฮอเล่นกับรถฮอเล่นกับรถ
พี่วัดแกเกรงใจนั่นน่ะแกอยากจะช่วยเก่งนะ
เอาละฮอแข่งกับรถครับเอาละครับเอา ปูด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 
โอ้โหดูเขาเล่นกันแม่
ตั้งห้างชี้เลยอีห่า
สวยสวยสวย
บอทมาสเตอร์ครับผมเทรนเนอร์ 3D ลุยครับ
ได้
ปีก1.8 เมตรนะครับลำนี้
สวยพี่สวย นั้นสวยพี่นั้นแล้วจริงด้วย รอพี่นั้นรอ
ว้าวเปิดแฟบขึ้นเร่งอย่างเดียวใช่ไหมเร่งขึ้นเองเลย
เป็นไงรู้เรื่องไหม สวยสวยสวย ลำนี้ก็ไม่บินนานแล้วเนี่ย
ทิมอะไรก่อนไหมพี่
โอ้โหลมไม่มีผลกับมันเลยนะ เขียวแมนเสื้อเขียว
ครับผมสลิกครับ งาน EPO ผมฉีด โอ้โห take off อ๋อนั่นโอ้โห มันเขาละเดี๋ยวอีกหน่อยก็เปิด rate 100แล้วบินเงี้ย เฮ้ ตัวนี้เบานะครับตัวนี้เบาเพราะว่าฉีดมาเป็นแบบข้างในกลวงค่อนข้างเบาเลย ไปครับถ่ายแล้ว บินดีบินดีครับอันนี้ให้ผ่านเลย ดึงอัพขึ้นเลยเห็นไหม นานแหละพี่ออฟแล้วก็พอวนอีกรอบนึงก็ low pass เตรียมลงเลยเพราะว่ามันเป็นแบตชุดเดิมที่ผม first เมื่อกี้ ใช้ได้นะปีกอะผมว่าแข็งแรงพอเลยล่ะ อะไรพี่ น่ะ เลี้ยวไปอีกรอบแล้วเตรียมต่ำได้เลยครับ โอเคครับ
อย่างพวกพี่มันเลิกเคยเลิกดึกมันมาตั้งนานแล้วอะสมัยพี่ยุทธอยู่อะ
ใช่โอ้พี่ยุทธนี่พี่ยุทธดึงยัน
6 โมง
6 โมงเย็นงั้น
6 โมงมืด
นี่ครับเราก็โอเคเก็บข้าวของนะครับผมสนุกกันมาเต็มที่แล้วครับวันนี้
นั่งเมากันสักแป๊บเฮ้ยพักหน่อยแป๊บพัก
อันนี้ก็ เริ่มมาลากลับบ้านกันไปทีละท่านนะครับ โอเคอันนี้ก็ชุดสุดท้ายชุดเก็บเต็นท์ครับ
ลมมาแล้วด้วย
สนุกกันไปครับสนุกกันไปอาทิตย์หนึ่งวันเดียวขอเถอะ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ